สวัสดีครับผมพิจิตร กิรติการกุลกับรายการคดีเด็ด เสาร์นี้มีคดีอะไรบ้างไปชมตัวอย่างกันก่อนครับ เอาเถอะคุณตำรวจคนเราดูผิดกันได้แต่อย่าบ่อยไหมมันอายข้ามถนนคึกคะนองกันขนาดนี้ถ้าเห็นอีกขอนะ ขอสักป้าบ คึกนัก คิดซะว่าแค่เปียกเดี๋ยวก็แห้งแดดบ้านเราแรง ยิ่งหลังคาไม่มียิ่งแห้งเร็วเลย อย่างนี้ดำเนินคดีสบายเรียกได้ว่าหลักฐานคามือเลยครับอย่างเจ๊เนี่ยเกิดชาติหน้าฉันใดขอให้ไม่ได้เรียนหนังสือ ได้เรียนก็ขอให้สอบตกแค่นี้นะเท่าที่ดูหมาวิ่งเล่นบนหลังคาว่าแปลกแล้วนะ แต่เจ้าของที่ยอมไม่ขึ้นไปวิ่งแปลกยิ่งกว่าว่าไหม เล่นแบบนี้ถ้ารอดเขาเรียกล้อเล่น ถ้าไม่รอดเขาเรียกอายจริงนะคุณการเอาคนไปถ่วงน้ำหนักก็ถือว่าคิดแล้วแหละ แต่คิดผิดเท่านั้นเองเคยเห็นแต่เฮียตะกายตึก แต่เนี่ยเฮียตะกายตู้ แปลกนะเราป้าแก่แล้วแก้ที่ป้าคงไม่ได้ แก้ที่ลูกกลมดีกว่าเอาออกเหอะเดี๋ยวแกติดอีกซ่าขนาดนี้พาไปเที่ยวสวนเสือน่าจะดีนะจราจรคราวนี้ผลจะเป็นยังไงผิดมากน้อยแค่ไหนผมไม่รู้รู้แต่ว่าผมชอบพี่คุณผู้หญิงทราบเรื่องจริงแล้วใช่ไหมอย่าไปโกรธเขานะ มันเป็นเรื่องของโชคชะตาเรียนรู้จากครั้งนี้ว่าขวดมันใช้ไม่ได้คราวหน้ากะละมังเลยแม่คุณตำรวจคนแบบนี้ผมขอให้ปล่อยไม่ใช่ปล่อยจากห้องขังนะปล่อยตามใจเขาน่ะเรื่องนี้ไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะไม่รู้เรื่องจริงๆนะถ้าผมอยู่ใกล้ๆอยากพูดกับคุณเมียสักสองคำนะว่าฟังบ้างรถเลิศได้คนก็ร่วมได้ไม่ต้องอายหรอกน้องสำรวจด่วนให้น้องหมากินอาหารยี่ห้ออะไรเปลี่ยนเลยกินแล้วงงเนี่ยงูร้อนก็ไม่ดีงูทะลุก็ไม่ดี จำรถผิดแบบนี้เรียกอะไรดี เรียกรถพยาบาลแล้วกัน ทุกอย่างสงบจบสวยแล้วแต่สงสัยนิดเดียวพี่คนชนพี่มายังไงครับเด็กเสียใจก็ร้องไห้ดีใจก็ร้องไห้ เด็กทำน่ะน่ารัก ตัวแล้วอย่าทำบ้านะเอออย่างยายเนี่ยเขาบอกเลยว่าแก่นเซียวจริงแม่ จริงๆไฟไม่ได้ไหม้เขาแค่เคี่ยวให้เข้าเนื้อตื่นเต้นกันไปเองหรือเปล่าสงสัยแล้วต้องยืนแอกก็แปลกมาก ที่อยากรู้มากกว่าคือสงสัยอะไรพี่ถ้าถึงกับจะคิดโกงหลวงแบบนี้อนาคตมีทางเดียวย้ายประเทศเป็นการกินอาหารมื้อที่มิชลินสตาร์ไม่กล้าเสิร์ฟสุดยอดคุณตำรวจโดนเวรเฝ้าคุกหนีก็ไม่ได้มีสองทางเลือกหนึ่งแลกเวร สองลาออก เลือกแม้อยากรวบรวมคนที่เห็นเหตุการณ์นี้อยากรู้หัวโกรนไปกี่คนแล้วเนี่ยเอาหน่าถือว่าฟาดเคราะห์มาเจ็บตรงนี้เพิ่ม อาการเดิมอาจจะหายเลยนะไอ้เรื่องที่หนีไม่รอดเพราะติดยาก็ส่วนหนึ่งแต่จริงๆผมเดาว่าน่าจะเมารถมากกว่า